และแนว คุณผู้ชมทราบหรือเปล่าคะว่านี่คืออะไร จะเป็นที่คาดผมเหรอ ก็ไม่น่าจะใช่ หรือจะเป็นสร้อยคอ ก็ดูโง่ไปนิดนึง <laughs> หรือว่าเป็นเข็มขัดอ่า เออ สั้นไปหน่อย <laughs> เพราะฉะนั้นคืออะไรเอ่ย คุณผู้ชมทราบไหมคะสวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะรพีพันธ์วงกรบรเวศค่ะ มีดีมาดูคราวนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตำบลผู่เชี่ยเค่อฉีในอำเภอโมยีเขตเหอเถียนค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะได้รับสมญานามว่าเป็นหมู่บ้านกระดาษหม่อนค่ะ เพราะว่าจะมีการทำกระดาษหม่อนนะคะ ซึ่งมีประวัติความเป็นมากว่า หนึ่งพัน ปีด้วยกันค่ะ โดยเฉพาะบ้านหลังนี้ค่ะ สร้างผีจื่อชื่อเจียนะคะ เป็นบ้านที่สืบทอดการทำกระดาษหม่อนเนี่ยต่อเนื่องกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วค่ะ เทคนิคการทำนะคะ จะมีความพิเศษแตกต่างอย่างไร ไปรับชมพร้อมกันค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในภายในบริเวณบ้านของที่รับสืบทอดมรดกในการทำกระดาษหม่อนมาแล้วนะคะ ซึ่งกระดาษหม่อนเนี่ยคุณผู้ชมฟังแล้วก็คงจะพอนึกออกว่าวัสดุวัตถุดิบสำคัญนะคะ ในการทำนั่นก็ต้องเป็นต้นหม่อนนั่นเองค่ะ ซึ่งต้นหม่อนนะคะก็จะเป็นต้นไม้ที่หาได้ในบริเวณนี้ค่ะ แล้วด้วยประวัติความเป็นมานะคะ นับพันปีด้วยกัน ก็ทำให้เทคนิคการทำกระดาษหม่อนนะคะ ได้รับการขึ้นทะเบียน เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติจีนเป็นกลุ่มแรกเลยค่ะ นี่ค่ะ เรามาถึงขั้นตอนการผลิตแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกเลย อย่างที่หนึ่งเลยจะต้องเอาเปลือกนะคะ เปลือกต้นหม่อนเนี่ยมาแช่น้ำก่อนเพื่อให้มันอ่อนนุ่มนะคะ ก็จะใช้เวลาแช่ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงด้วยกันค่ะ หลังจากที่แช่น้ำนะคะ เพื่อให้เปลือกนะคะของต้นหม่อนเนี่ยสามารถอ่อนนุ่มหน่อยก็จะมาถึงขั้นตอนที่สองก็คือนี่ค่ะ ลอกเปลือกนะคะ ส่วนที่ผิวส่วนที่เป็นสีน้ำตาลนี่ออก ให้เหลือแต่เพียงสีขาวๆข้างในอย่างนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะนำไปสู่ขั้นตอนที่สามก็คือการต้มให้เปื่อยค่ะคุณผู้ชมคะ อันนี้มาถึงขั้นตอนที่จะต้องต้มกันแล้ว ต้มให้มันเปื่อยนะคะ พอมันเดือดเนี่ยก็ต้องทำอย่างเงี้ยนะคะ คนไป ใช้เวลาห้าชั่วโมงด้วยกันค่ะ เหนื่อยไม่ใช่เล่น <laughs> เพื่อ ไม่ง่ายเลยทีเดียวนะคะ กว่าจะได้ออกมาเป็นกระดาษแผ่นหนึ่ง หลังจากที่ต้องไปเคี่ยวนะคะ ให้มันเปื่อยยุ่ยที่สุดแล้วในขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่สี่ก็คือนำเปลือกต้นหม่อนนะคะ ที่เคี่ยวแล้วประมาณห้าชั่วโมงเนี่ยค่ะ มาล้างทำความสะอาดค่ะ เพื่อให้สิ่งสกปรกต่างๆที่ติดอยู่นะคะ หลุดออกไปค่ะ
Later.
หลังจากที่ต้มให้เปื่อยยุ่ยแล้วนะคะ ผ่านไปห้าชั่วโมงแล้ว สภาพที่ออกมาค่ะ หลังจากพักไว้ให้เย็นก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อ่า เปื่อยยุ่ยได้ทีเดียวแล้ว แต่ยังใช้ไม่ได้ค่ะ จะต้องมาทำให้มันยุ่ยเปื่อยยิ่งกว่านี้นะคะ ก็คือขั้นตอนนี้ ทุบทุบทุบค่ะ นี่ทำให้ใยต่างๆนะคะ มันละเอียดที่สุดเลย ขั้นตอนนี้ดูแล้วเหมือนจะง่าย เดี๋ยวจะขอลองดูหน่อยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ดูเมื่อกี้เห็นเขาทำดูง่ายๆ แต่จริงๆแล้วไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะจริงๆมันควรจะต้องติดกันเป็นแผ่นนะคะ คือ <laughs>
Two thousand years later.
หลังจากที่ไปใช้แรงมาแล้วนะคะ <laughs> ทุบให้มันเปื่อยยุ่ยได้ที่แล้ว ก็จะเตรียมที่จะขึ้นรูปกระดาษแล้วค่ะ เราซื้อมาแล้วนี่ ทำให้ดูโชว์เลย อืออ๋อ เพราะว่าเวลาตักเทลงไปนะคะ ความกระจายเนี่ยมันจะยังไม่ทั่ว เพราะฉะนั้นจะต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้ ทำให้กระจายก่อนให้มันได้ทั่วเต็มที่นะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเวลาขึ้นรูปกระดาษอาจจะมีช่องที่เป็นรูได้ อ๋อ อ๋อ <laughs> ฮึบนี่ ให้กระจายให้ทั่วเลย อ๋อ ยังมีขั้นตอนนี้เก็บงานนิดนึง งานจะได้ออกมาสวยๆค่ะคุณผู้ชม นี่ อ๋อ เตรียมยกขึ้นได้แล้วค่ะ ฮึบ <laughs> เออ จะทั่วเต็มทั้งกระดาษไหมฮึบ เนี่ย <laughs> ได้อาจารย์ช่วยเกลี่ยให้นะคะ จริงๆถ้าทำเองตรงกลางอาจจะเป็นรูโหว่ค่ะ <laughs> พี่เชียร์ขอบคุณค่ะ หลังจากที่เมื่อกี้ได้ลองทำดูแล้วนะคะ เหล่าซือเขาก็ให้เอามาตากแดดค่ะ ตอนนี้นะคะมีแผ่นใหญ่นี่เป็นฝีมือเหล่าซือทำนะคะ ที่ดิฉันทำเองนี่ดูไม่ออกแล้วค่ะว่าเป็นแผ่นไหน อาจจะต้องดูว่า เอออันไหนที่รูเยอะหน่อยหรือเปล่า แต่ไม่นะคะ เมื่อกี้เหล่าซือบอกว่าผลงานใช้ได้อยู่ กระดาษหม่อนนะคะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือป้องกันแมลงกัดแทะค่ะ แล้วก็จะไม่เปลี่ยนสีง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะนิยมนำมาใช้งานในเรื่องของการวาดภาพหรือว่าเขียนพู่กันค่ะ ก็จะสามารถเก็บรักษาได้คงทนนะคะ ดีกว่ากระดาษทั่วไปค่ะ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ขอให้มีความสุขทุกๆคนเลยนะคะ เย้